เป็นเหมือนกันไหมคะ ที่เวลาเลือกใช้ฟอนต์ภาษาไทยแบบฟรีนะคะ ในแอปต่างๆเนี่ยค่อนข้างหาตัวอักษรมาใช้ได้ยากมากเลยอะค่ะ แต่ปัญหานี้ค่อนข้างจะลดหายไปเลยค่ะ เมื่อพี่เจอกับแอปนี้ค่ะ Canva นั่นเองค่ะ ไปดูกันนะคะว่า Canva มีตัวอักษรภาษาไทยน่ารักน่ารักแบบไหนให้เราใช้กันบ้างค่ะ ไปดูกันเลยนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าการใช้ฟอนต์ภาษาไทยจาก Canva สวยๆกันได้อย่างไรค่ะ ไปที่สร้างงานออกแบบของคุณเลยนะคะ ของพี่เลือก Facebook แล้วกัน เข้ามาแล้วก็เลือกรูปแบบนะคะ เลือกรูปแบบที่เราต้องการจะใช้งานค่ะ อย่างนี้ไม่เป็นภาษาอังกฤษเราก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทย เพราะเราจะทดสอบฟอนต์ภาษาไทยนะคะ ตรงไหนไม่ต้องการก็ดับเบิลคลิกแล้วก็ลบออกได้เลยค่ะ ขยายนิดนึงจะได้เห็นชัดๆนะคะ โอเคค่ะ อันนี้กรณีถ้าเราจะเพิ่มข้อความเองเนี่ย ก็ไปตรงนี้นะ ตัว T แล้วก็เพิ่มข้อความของเราเองได้เลยค่ะ แต่เมื่อกี้เราใช้รูปแบบสำเร็จของเขา เราก็แค่ดับเบิลคลิกแล้วก็เปลี่ยนข้อความก็เท่านั้นนะคะสำหรับใครที่ใช้มือถือนะคะคำสั่งเหล่านี้เนี่ยค่ะไม่ยากเลยค่ะ จะอยู่ด้านล่างนะ จะอยู่ด้านล่างของมือถือค่ะ ข้อดีของ Canva ใช้ได้ทั้งมือถือและก็ PC ค่ะ เสน่ห์ของ Canva จะน่ารักซะไม่มีอ่ะนะ ตอนนี้เราโฟกัสตรงเรื่องของฟอนต์ภาษาไทย ไปเปลี่ยนฟอนต์ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ตรงนี้ เราก็พิมพ์คำว่าภาษาไทย Enter เห็นป่ะนี่ มีมาให้เลือกเยอะแยะมากมาย เราก็ใช้ถ้าใช้ฟรีก็อย่าไปเลือกตัวมงกุฎเนาะ ลองกดดูนะคะ ตัวนี้คือตัวบรรจง เห็นเปล่า เราแค่คลิก แล้วก็มันก็จะเปลี่ยนผลทางนี้เลยค่ะ คลิกเข้าไปแต่ <laughs> เห็นไหมนี่แต่ละตัว FC Magic น่ารักซะไม่มีอ่ะ อันนี้แบบโค้งๆนิดนึง ขอบคุณ นี่ดู เห็นไหม ปีน ปั้นปูน คุณลองดูนะ พวกเราลองดูนะคะ นี่ ฝั่งนี้สามารถใช้ได้หมดเลยค่ะ ฟรี ฟรี ถูกใจพี่ว่ามีไม่ต่ำกว่า 20 FC Minimal เห็นไหม ถ้าบ้านพี่เขาก็จะบอกว่า จังวูเม็ดนี้FC Candy เห็นไหมมอนตี้อะไรเนี่ย ลงเลื่อนดูเลยฝั่งนี้นะคะ วันทอง <laughs> วันทองก็มีอีกอ่ะ ไม่ตำนาน เยอะแยะมากเลยอะค่ะเห็นไหม FC Pass หนามเตยก็มีนะ นี่หนามเตยก็มี หมา <laughs> สมมติว่าเราได้ฟอนต์ที่เราถูกใจแล้วนะ ลองเลือกดูนะ เยอะแยะเนี่ยเลื่อนแบบเร็วๆให้ดูเลย นะ พอเราได้ฟอนต์ที่เราถูกใจแล้ว เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ นี่เปลี่ยนสีตรงนี้ได้ เปลี่ยนสีได้ โอเค ทำให้ตัวหนาขึ้นได้นะคะสำหรับบางฟอนต์เนี่ย อาจจะทำให้ตัวหนาขึ้นไม่ได้นะคะ แล้วแต่คุณสมบัติของฟอนต์มันนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็กดลูกศรดาวน์โหลด ถ้าบันทึกเป็นภาพก็เป็น PNG ตามที่เขาแนะนำถูกต้องแล้วนะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ค่ะ เราก็รอแป๊บหนึ่งภาพของเราก็จะไปอยู่ในไฟล์ดาวน์โหลด สามารถเอาไปใช้งานได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ รูป ตัวอักษรฟรีๆ น่าใช้จาก Canva ค่ะ มีความสุขแน่เลยค่ะ ถ้าได้ใช้ Canva ในการตกแต่งภาพของเราค่ะสำหรับวันนี้พี่ก้อยสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ